รุณาเจโต วิมุตติยา มุทิตาเจโต วิมุตติยา อุเบกขาเจโต วิมุตติยา สัมเบสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาปยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ ทั้งสิ้นเถิดเคมีอนิคาสุรันตาจะสันโตอนัตตุราโทสุขิตาอเวริเดวามนุสาจัมปชาจะเส ริภัตรานุปันสีจะสดาภวันตัง เดี๋ยวลูกเณรขยับไปแถว แถวหน้า